สาธุสาธุสาธุ
จิน ตารามะ พุทธ ปาติมา
วันนี้ได้มาเที่ยวที่วัดไร่ขิงนะครับ
จะรัง ปูชามิ
ถือว่าโชคดีที่สุดครับถือว่าเป็นความโชคดีหลังจากที่เรามา
ยาวะชีวันจะ
ทำพิธีลอยอังคาร
วะชีวันจะ
แม่ชีบัวผันเสร็จก็ได้มา
ลัมลิโก
กราบพระที่ วัดไร่ขิงนะครับ
สุขะ
แล้วก็ได้มาทำบุญนะครับ
สุขะ
ก็
ปัตติ
เก็บภาพมาฝากกับทุกท่านนะครับ
อายะ
คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสาวานะเห สักขายะเทวตายะ อภิปา อภิปา สิตังอิทธิปาติหาริกัง มัคคะ อจินตารามะพุทธปาติมาปรังปูเสมิยะวชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิตายะ สาธุสาธุสา ธุ